สังเกตได้จาก ในน้ำนะครับ มันเหมือนจะเดือดเดือด จะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลอง ดู การทำงานนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ตัว อันนี้ก็หมุนปกติเหมือนเมื่อวานเลยที่เราลองเทสกันนะครับ เราจะลอง โอเค ลวกไหม มันก็จะมีว่า ไอน้ำนะครับ ไอน้ำจากความร้อนนะครับ อันนี้เราตั้งอยู่ที่ประมาณ 100 องศานะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนึง ร้อนแล้วนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าลูกค้าจะได้ยินเสียง เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีไอน้ำนะครับ แต่ว่า ตรงนี้มันก็จะร้อนด้วย จริงๆ ตรงนี้ก็จะร้อนนะครับ ไอน้ำก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้าร้อนมากๆก็จะมีควันขึ้นตรงนี้นะครับ ควันก็จะขึ้นตรงนี้ ตอนนี้ สินค้าใช้งานได้ปกติทุกอย่างแล้วนะครับ
มันอยู่แถวนี้แหละมาดูนี่ แค่ทำอะไร
ความร้อนทำงานนะครับ พร้อมส่งแล้วนะครับคุณลูกค้า อันนี้ก็เป็นตัวปั๊มลมที่ลูกค้าซื้อนะครับ ก็เทสด้วยกันเลย ใช้งานได้หมดเลยนะครับ